แจ็คราชาไฮเดอร์หรือบังแจ็คเป็นใคร ทำไมถึงโอนเงินให้กระติกถึง สามแสน บาท กลายมาเป็นประเด็นใหญ่โตขึ้นมาเมื่อในโลกโซเชียลมีการแชร์แชทที่คาดว่าเป็นแชทของกระติกที่มีการพูดคุยกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าราชาไฮเดอร์ แล้วในแชทนั้นกระติกมีการหลุดพูดว่าตนเองนั้นไม่น่ารับงานแบบนั้นเลย ทั้งนี้ราชาไฮเดอร์หรือบังแจ็คได้ออกมาให้ข้อมูลผ่านสื่อ ยืนยันว่าคุยกับกระติกจริงๆ พร้อมทั้งโชว์เบอร์โทรศัพท์ โดยอ้างว่าตนนั้นรู้สึกเห็นใจและอยากรู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จึงพยายามติดต่อและช่วยเหลือ กระกระทั่งรู้ความจริงทั้งหมดหลังกระติกสารภาพว่ารับงานเอ็นจริงๆ อีกทั้งยังสงสารโอนเงินไปให้กระติกถึง สามแสน บาท พร้อมทั้งโชว์สลิปการโอนเงินสำหรับบังแจ็คหรือแจ็คราชาไฮเดอร์ เป็นชายชาวต่างชาติ จากข้อมูลพบว่าเคยเป็นอดีตหนึ่งในสมาชิกแก๊งรถซิ่งของเบนซ์เรซซิ่ง ซึ่งเคยได้มีการออกมาทำคลิปวิดีโอ และเป็นผู้โพสต์คลิปแฉถึงพฤติกรรมต่างๆ ของสมาชิกภายในแก๊ง ที่มีการกล่าวอ้างว่ามีส่วนเชื่อมโยงและพัวพันเกี่ยวข้องกับเครือข่ายหนึ่งของไซสนะนอกจากนี้ยังเคยออกมาโพสต์คลิปขู่เอาชีวิตของเบนซ์เรซซิ่งและบุ๋มปนัดดา พร้อมกล่าวหาอย่างรุนแรง โดยบุ๋มปนัดดายืนยันว่าเคยพบกันจากรายการทีวีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ส่วนตำรวจให้ข้อมูลว่าชายคนนี้อาจโกรธแค้นตำรวจไทย เพราะเคยถูกจับและผลักดันออกนอกประเทศ ซึ่งปัจจุบันบังแจ็คอาศัยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ